สวัสดีครับวันนี้ผมมีรถคันใหม่มารีวิวให้ชมนะครับคันนี้เป็น E220 CDI นะครับเป็นเครื่องดีเซลโฉม W211 นะครับสีภายนอกเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสวยงามนะครับ ไฟหน้านะครับก็ยังใสแจ๋วอยู่เลยนะครับไม่โทรมนะครับผม สีทั้งคันสวยงามไม่มีตำหนินะครับสีบรอนซ์เงิน ล้อนะครับเป็นล้อลายคลาสสิกนะครับล้อลายฝาเบียร์ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับปี 2022 เลยนะครับผม คันนี้เนี่ยทั้งคันก็ สีสวยนะครับดูสง่านะครับ นี่นะครับจะพาชมรอบคันนะครับ สวยงามมากๆเครื่องดีเซลนะครับทนทานประหยัด คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยเติม1ถังวิ่งได้ 1,000 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ E220 CDI นะครับ สวยงามมีสง่านะครับดูภูมิฐานมากๆนะครับถึงแม้อายุของรถคันนี้เนี่ย20 ปีนะครับแต่ว่า ความใหม่ความสวยงามนะครับมันยัง เอามาขี่ในยุคปัจจุบันเนี่ยยังดูสวยอยู่เลยนะครับคันนี้ นี่นะครับทั้งคันถือว่าสวยงามนะครับไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับ มาดูภายในนะครับพอเราเปิดเข้ามานะภายในก็สวยงามไม่โทรมนะครับผม พวงมาลัยนะครับยังสวยงามหนังไม่มีลอกนะครับ ไม่มีโทรมรถคันนี้ค่อนข้างจอดตักค่อนข้างจอดในร่มนะไม่ค่อยได้ออกแดดนะภายในจึงดูใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเบาะสวยงามมากๆนะครับวัสดุเดิมๆของโรงงานนะครับ ทนทาน โอเคภายในใหม่มากๆเลยนะครับด้านหน้าทีนี้เดี๋ยวไปดู ด้านหลังนะครับผม นี่ด้านหลังสวยงาม เจ้าของถือว่าใช้รักษานะครับถ้ารถคันไหนเนี่ยใช้ไม่รักษาจอดตากแดดนะภายในมันจะโทรมมากๆนะครับแต่คันนี้นะภายในถือว่ายังเนี้ยบนะครับเนี้ยบมากๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไป ดูนะครับ ฟังก์ชันภายในนะครับผม คันนี้นะกุญแจก็เป็นแบบน้ำเต้าแบบรุ่นใหม่เรียบร้อยนะครับสามารถสตาร์ทได้เลยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งในรถนะครับ ผมเสียบกุญแจแล้วผมเข้ามานั่งในรถนะครับ บิดกุญแจเตรียมสตาร์ท นี่สตาร์ทแล้วนะครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 221,250 กิโลเมตรนะครับณวันถ่ายทำ พอเราขึ้นมาบนรถเนี่ยเราก็เปิดแอร์ซะก่อนนะครับผม มาดูนะครับพวกฟังก์ชันแอร์นะครับวิทยุนะปุ่มต่างๆอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับไม่โทรมนะครับผม รถคันนี้นะครับทางผมก็มีการซ่อมบำรุงมาให้อย่างครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะผมได้จดเป็นรายการแล้วก็พิมพ์ใส่คอมพิวเตอร์ไว้นะครับ อย่างคันนี้นะครับเปลี่ยนยางนอกนะเป็นยางยี่ห้อโอตานิก็ 7,600 บาท ยางแท่นเครื่องนะครับ2ลูกลูกละ 1,900 บาทเป็น 3,800 บาทยางแท่นเกียร์900 บาท ลูกหมากปีกนกล่างนะครับผม900 บาท ปีกนกบนซ้ายขวานะครับ ข้างละ 3,200 บาทก็เป็น 6,400 บาท มีทำกุญแจสำรองให้1อันมีค่าบริการ 1,800 บาท ครั้งต่อมานะครับรายการต่อมายางกันโคลง 1,600 บาท บูทหิ้วแล็ก ตัวละ400 4ตัว 1,600 บาทเซ็นเซอร์อุณหภูมิภายนอก ปลั๊กสายเซ็นเซอร์อุณหภูมิภายนอกค่าบริการ 2,000 นะครับ รถทุกคันของ Mercedes-Benz เนี่ยที่ผมเจอมานะครับ ไอเซ็นเซอร์อุณหภูมิภายนอกเนี่ยมันมักจะเพี้ยนนะครับหลายคนเนี่ยเวลารถเอาไปทำสีกันชนเงี้ยเขาถอดแล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามีเซ็นเซอร์เขาถอดปุ๊บสายขาดอย่างเงี้ยนะครับช่างทั่วไปเขามักจะทำสายขาดคันนี้เนี่ยผมก็มีการ ใส่มาให้เรียบร้อยนะพวกเซ็นเซอร์อุณหภูมิภายนอกปลั๊กเซ็นเซอร์นะครับผม แล้วก็มีคิ้วกันชนหน้านะครับ 2,000 บาททำสีคิ้วกันชนหน้า 1,500 บาท กิ๊บล็อกหม้อน้ำ220 บาทนะครับผม มีซ่อมลิ้นชัก500 บาทซ่อมปุ่มแอร์ 1,500 ซ่อมเรือนไมล์เนี่ย รถรุ่นนี้นะเรือนไมล์มันมักจะเป็นรอยด้วยนะครับตัวเนี้ยนะครับเวลาใช้ไปนานๆ 10-20 ปีนะครับไอ้พวกหน้าจอมันเลือนลางเป็นรอยเป็นด่างเนี่ยก็ซ่อมได้ครับอันนี้ก็ซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว 6,500 บาท มีซ่อมวิทยุเดิมๆนะครับแต่เดิมเนี่ยคือวิทยุเขาใส่ วิทยุ1ดินแบบ JVC ซ่อนเอาไว้อยู่ข้างในเก๊ะตัวนี้นะครับซึ่งผมดูแล้วผมไม่ค่อยชอบวิทยุที่แบบ ดัดแปลงมาผมชอบให้ระบบเดิมๆมันใช้ได้ผมก็เลย ไป ทำให้มันใช้ได้นะครับหมดงบประมาณไป 5,500 บาทนะครับผม ซึ่งเบ็ดเสร็จรถคันนี้นะครับผมซ่อมใช้ไปด้วยซ่อมไปด้วยทั้งสิ้นเนี่ยหมดไป 49,000 กว่าบาทนะครับอันนี้มีค่าน้ำมันค่าทางด่วนด้วยนะครับก็นั่นแหละประมาณ 50,000 ถ้วนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม ตอนนี้นะทั้งคันก็คืออยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผม นี่ครับระบบแอร์ที่ผมไปซ่อมมาเนี่ยก็จะมีปุ่มกดเนี่ยไอ้ปุ่มที่เอาไว้เลือกแรงลมอะไรพวกเนี้ยไอ้ปุ่มที่ไว้ปรับทิศทางลมนะครับ มันเสื่อมนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยซ่อมมาให้เรียบร้อยแล้วสามารถปรับแรงลมปรับทิศทางลมปรับอุณหภูมิได้นะว่าอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่อยากได้อุณหภูมิ คนขับอยากได้22ฝั่งคนนั่งอยากได้24อย่างเงี้ยก็ได้นะครับตอนนี้ ทุกปุ่มทุกฟังก์ชันใช้งานได้ครบนะครับ มาดูที่โหมดวิทยุนะครับวิทยุปุ๊บเปิดเข้ามา เดี๋ยวผมลองพาทดสอบวิทยุนะครับ วิทยุเนี่ยสามารถใส่แผ่น CD ได้6แผ่นนะครับตรงนี้เลย เนี่ยกดปุ๊บมันก็สไลด์ออกมานะครับใส่ได้6แผ่นเลยนะครับ แล้วเสียงดีด้วยนะครับ วิทยุนะครับ การปรับเสียงวิทยุเนี่ยก็ปรับด้วยตรงนี้ปรับเบส ปรับ treble โอ้โห เสียงดีมากนะครับ แล้วก็สามารถกด Radio ไว้ฟังวิทยุ FM ได้นะครับ ฟังเทปได้ด้วยตรงนี้ใส่เทปนะครับผมฟังก์ชันทุกอย่างถือว่าใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ โอเค วิทยุถือว่าครบถ้วน ผมปิดไว้ก่อน ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีแผงควบคุมหลักนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ESP คือระบบช่วยการทรงตัวของตัวรถนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บไฟสามเหลี่ยมก็จะขึ้นนะครับ อันนี้คือปิดระบบช่วยการทรงตัวนะครับ แต่โดยปกติเราควรจะเปิดไว้ มีปุ่มพับหัวหมอนนะครับ เดี๋ยวผมพาทดสอบ มีปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะครับผม โอเค ใช้งานได้ มีล็อกรถปลดล็อกรถนะครับมาดูนะครับ ล็อกรถนะครับ นี่ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ดูฝั่งนู้นนะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถ โอเค ใช้งานได้นะครับ มีปุ่มม่านหลังไฟฟ้านะครับ ปุ่มนี้ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มม่านหลังให้ดูนะครับ นี่นะครับ ใช้งานได้ โอเค ฟังก์ชันนะครับแอร์ใช้งานได้ วิทยุใช้งานได้ ปุ่มควบคุมหลักใช้งานได้ทีนี้นะครับ มาดูพวงมาลัยนะพวงมาลัยก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยก็อยู่ในสภาพดีไม่โทรมนะครับผมนี่เปิดโหมดต่างๆ ได้ครบถ้วนนะครับผม การตั้งค่าต่างๆนะครับ มีวัดทริปนะครับ ว่า หลังจากสตาร์ทเนี่ยวิ่งไปกี่กิโลใช้น้ำมันไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรอะไรเงี้ยนะครับผม น้ำมันในถังที่เหลือเนี่ยสามารถวิ่งต่อได้อีก204กิโลเมตรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เช็คจากหน้าจอได้เลยโดยใช้ปุ่มมัลติฟังก์ชันตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เอาไว้ปรับพวกวิทยุนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง ที่ตัวคอพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับ มีสวิตช์ปรับสูงต่ำนะครับ นี่เดี๋ยวปรับต่ำก่อนนะครับ นี่ปรับเลื่อนต่ำปรับให้สูงนะครับผม ปรับให้ยืดออกมาหาคนขับเยอะๆนะครับ นี่นะครับ ปรับให้ กลับเข้าไปเก็บนะครับ โอเค ก็ใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็มีพวกสวิตช์นะครับ สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับ ผมมาทดสอบกันนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ ฝั่งนู้นนะครับ ใช้งานได้นะครับผม ดูด้านหลังนะครับ ใช้งานได้ ด้านหลังของคนขับ โอเค ใช้งานได้นะครับ ต่อมากระจกมองข้างนะครับ นี่ ให้มันพับนะครับ ฝั่งนู้นก็พับเหมือนกันนะครับผม ให้มันกางออก นี่นะครับกางออก โอเค ปรับกระจกนะครับ นี่ปรับไปทางซ้ายไปทางขวา ขึ้นวน ลงล่างนะครับ ทางนู้นนะครับ ไปทางซ้ายไปทางขวา ขึ้นบน ลงล่างนะครับใช้งานได้ มามองตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดสวิตช์ไฟหน้าอันนี้คือปิดไฟหน้าอันนี้ไฟหน้าอัตโนมัติอันนี้บังคับเปิดไฟหรี่อันนี้บังคับเปิดไฟใหญ่นะครับดึงออกมานะครับเป็นเปิดไฟตัดหมอกหน้าดึงอีกทีหนึ่งไฟตัดหมอกหลังนะครับ แล้วก็ในขณะที่ใช้ไฟหน้าใช่ไหมก็สามารถปรับสูงต่ำไฟหน้าด้วยสวิตช์ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ การหน้าจอต่างๆก็ไม่มีฟ้องอะไรนะครับ no malfunction นะครับผมไม่มีสิ่งผิดปกติ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับการเร่งรอบนะครับตอบสนองดีไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกใดๆนะเครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์นะครับ ยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์เปลี่ยนให้แล้วไม่สั่นนะครับตามใบเสร็จที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาตรวจสภาพรถส่วนต่อไปนะครับผม นี่นะครับเบาะคนขับเนี่ยผมถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามเหมือนรถป้ายแดงเลยเดี๋ยวผมจะปรับสวิตช์เบาะไฟฟ้าให้ดูนะครับตัวนี้ นี่นะครับเริ่มด้วยการปรับเดินหน้านะครับผม ปรับถอยหลังนะครับ เอาก้นกระดกขึ้นนะครับ เอาก้นกระดกลง เอาบริเวณตรงรองน่องกระดกขึ้น เอารองน่องกระดกลงนะครับ ต่อมานะมาดูที่พนักพิงพนักพิงปรับให้มันเอนมาข้างหน้าเยอะๆ เอนถอยหลังลงไปปรับหัวหมอนขึ้น หัวหมอนลงนะครับโอเคถือว่าใช้งานได้ครบนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ฝั่ง ด้านหลังนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับเบาะนั่งนะครับสภาพเนียนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะครับผม ตอนนี้ผมขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยก็ถือว่า สบายพอสมควรนะครับนี่นั่งแบบ เอาหลังติดเบาะเลยตรงนี้ก็ยังเหลือพื้นที่ในการวางขาอีกเยอะเลยนะครับเดินทางไกลสบาย ไม่อึดอัด ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมแล้วมองขึ้นมานะบรรยากาศภายในถือว่า สวยงามมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการเดินทางไกลนะครับผม ภายในดูอบอุ่นนะครับเนื่องจากใช้วัสดุหนังนะครับเกรดอย่างดีเลยแล้วก็ภายในมีการตกแต่งลายไม้ดูสวยงามดูภูมิฐานแบบนี้เลยนะครับ โอเคด้านหลังแล้วก็มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยนะครับผม ทีนี้นะเวลาเราอยู่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถปรับให้หัวหมอนเนี่ยมันขึ้นมาเพื่อรองคอได้นะครับ นี่นะครับปรับแบบนี้ แล้วคนด้านหน้านะครับเขาจะมีสวิตช์อยู่อันหนึ่งนะครับสวิตช์พับหัวหมอนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดนะครับ นี่พับหัวหมอนปึ๊บนะครับ ม่านบังแดดหลังนะครับสมมติเราร้อนเราก็บอกคนข้างหน้าบอกกดม่านบังแดดหลังให้หน่อยซิอย่างเงี้ยนะครับก็ขึ้นมา โอเค ถือว่ารถที่ ขนาดมาตรฐานนะครับ ขนาดใหญ่พอๆกับ Camry Accord Teana นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มันเป็นเครื่องดีเซลนะครับ มันประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ ผมวิ่งอยู่แถวสุพรรณบุรีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองคันนี้อยู่ที่ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ เปิดฝากระโปรงหน้านะครับผม เสียงของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะคล้ายๆรถกระบะ แต่ว่ามันจะเงียบกว่ารถกระบะนะครับผม นี่นะครับพอเปิดมานะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,200 ซีซี มีระบบเทอร์โบนะครับผม อัตราเร่งดีนะครับ เวลาเราต้องการอัตราเร่งใช่ไหมเราเหยียบคันเร่งนิดเดียวนะครับ หลังติดเบาะเลยนะครับ อันนี้คือเราได้ยินเสียงพัดลมหน้าเครื่องทำงานนะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพดีทำงานได้ทุก speed นะครับผมไม่มีข้อบกพร่อง เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูโครงสร้างของตัวรถนะครับ นี่นะครับ พวก ชิ้นส่วนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพดีไม่มีแกะนะครับน็อตยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ลองดูที่เบ้าโช้คนะครับ ไอตัวเบ้าโช้คก็จะมีรอยอาร์คนะครับ ก็ยังอยู่ดีครบถ้วนมียาแนวนะครับ นี่ยาแนวตรงนี้นะครับ ก็อยู่ครบถ้วนดี อันนี้พอพัดลมไฟฟ้าทำงานจนถึงอุณหภูมิที่ระบายความร้อนตามต้องการแล้วมันก็จะเบาลงแบบนี้นะครับ ก็จะเหลือเฉพาะเสียงของเครื่องยนต์นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เบ้าโช้คนะครับ รอยอาร์คยังอยู่ครบถ้วนนะครับ มียาแนวนะครับ เหมือนกับฝั่งนู้นนะครับ ทีนี้มาดูที่ตรงนี้นะครับ พวกรอยพับของชิ้นส่วนนะครับ ก็ยังอยู่ใน สภาพดีไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม ด้านนี้อาจจะมีการขันน็อตมาเพื่อทำสีบ้างนะครับ มีแค่ชิ้นนี้นะครับผมที่ขันน็อตออกมาเพื่อทำสี ทีนี้นะมาดูฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงเนี่ยก็ สวยงามไม่มีการถอดออกมานะครับผมไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะฝากระโปรงไม่เคยแกะ ไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ฝากระโปรงข้างนี้นะครับก็ยืนยันได้อีกนะว่าไม่เคยแกะไม่มีการถอดออกมาทำสีอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนนะครับ คันนี้เนี่ยผมรับมาผมตรวจสภาพอย่าง ครบถ้วนนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สวยงามนะครับ ไม่มีสิ่งผิดปกติของตัวถังนะครับผม พอเราดูด้านหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาไปตรวจสภาพด้านหลังนะครับอ๋อด้านหน้ามาดูฝากระโปรงนะครับ ก็ สติกเกอร์ที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ พวกรอยอาร์คต่างๆของฝากระโปรงก็อยู่ครบถ้วนนะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน เดี๋ยวผมจะปิดฝากระโปรงหน้าไว้ก่อนนะครับ โอเค ไปดูฝากระโปรงท้ายนะครับ เปิดฝากระโปรงท้ายมานะครับ เจอกับภายในที่แบบโอ้โหกว้างสุดๆนะครับผม นี่นะครับ ตอนที่ผมไปซื้อไปรับรถคันนี้มารถเขาตั้งขายไว้ที่ 368,000 นะครับ ผมก็ต่อราคาไปนะครับ ก็ได้มาที่ 350,000 นะครับคันนี้ แล้วผมก็มาซ่อมบำรุงไปทั้งสิ้น 50,000 บาทนะครับ มาดูด้านหลังก็มียางอะไหล่นะครับ พวกคู่มือแม่แรงแบตเตอรี่นะครับ ครบถ้วนนะครับ มาดูโครงสร้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่สดเลยนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ดูง่าย ดูพวกรอยอาร์คของ ตัวถังนะครับ มันจะมีรอยอาร์คเม็ดอาร์คนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพสดนะครับ ไม่มีการแกะออกมานะครับ ไม่มีการทำสีเคาะ ต่างๆนะครับ สวยงามนะครับผมคันนี้ไม่ผิดหวัง ทั้งคันนะครับ สวยงามไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับ เนื่องจากพอผมเอามาใช้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าตัวดันสายพานตัวเก่าเนี่ย สายพานมันดังเอียดนะครับ เวลาสตาร์ทอะไรเงี้ยมันเสื่อมนะครับไอตัวดันสายพานมันเสื่อมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปตรวจสอบกับโครงสร้างด้านข้างนะครับ เวลาตรวจสอบเนี่ยผมก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มาดูที่ น็อตของตัวประตูนะครับ นี่ น็อตสียังสดๆไม่มีรอยถลอกนะครับ ผมไม่มีการแกะออกมาเพื่อทำสีแน่นอนนะครับ นี่น็อตสดๆนะครับน็อตตัวนี้ไม่มีการแกะ ก็สบายใจได้ หรือเราอยากเปิดมาดูรอยอาร์คสักหน่อยก็โอเค นี่นะครับ ที่รถมือสองเราต้องดูอย่างละเอียดเลยนะครับ รอยอาร์คนะครับ ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ มันจะไอตัวเม็ดๆตัวนี้มันจะถูก โป๊นะครับถูกทำสีทับไปมันจะมองไม่เห็นเป็นรอยเม็ดอาร์คแบบจากโรงงานแบบนี้นะครับ ตัวนี้เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ โอเค ผมจะขอเก็บ ตัวยางขอบประตูก่อนนะครับ ไปดู มาดูที่น็อตตัว ฝาหน้ามั่งนะครับ ตัวนี้ก็สมบูรณ์นะครับ สีน็อตต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพครบถ้วนสดๆนะครับ ไม่มีการแกะทำสีแน่นอน ถ้ารถมีอุบัติเหตุเนี่ย ผมจะไม่เอามาทำรีวิวเด็ดขาดเลย เพราะว่า เราพา คุณผู้ชมดูทีละส่วนแบบนี้นะครับ มันจะเจอตำหนิมันจะขายไม่ได้นะครับ มาดูกันนะครับ น็อตของข้างประตูนะครับ นี่ยังอยู่สภาพสดๆไม่เคยแกะทำสีนะครับ โอเค สวยงามป้ายไปดูประตูหน้านะครับ นี่นะครับ สภาพสวยสดๆเลย นี่นะครับ จากนั้นเนี่ยมาดูรอยอาร์คตรงนี้หน่อยนะครับไหนๆก็มาดูนี่นะครับรอยอาร์คก็ยังอยู่ในสภาพครบ ถ้วนชัดเจนนะครับ ทีนี้พอเราตรวจสอบสภาพได้ขนาดนี้แล้วเราก็สบายใจว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ มาดูที่เบาะไฟฟ้าของด้านคนนั่งกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ การปรับเบาะนะครับ ปรับเลื่อนขึ้น เลื่อนถอยหลัง เดี๋ยวขอนั่งหน่อย เดินหน้า ถอยหลัง ปรับขึ้นบน ปรับลงล่าง ปรับบริเวณน่องกระดกขึ้น บริเวณน่องกระดกลง พนักพิงนะครับปรับให้เอนตั้งชันปรับเอนนอนหัวหมอนปรับขึ้น หัวหมอนปรับลงนะครับ ก็ ตอบสนองได้ดีนะครับทุกตำแหน่งใช้งานได้ครบนะครับ มาพร้อมกับ memory 3ตำแหน่งให้ด้วยนะครับทั้งคนขับและคนนั่งเลยนะครับ บรรยากาศภายในนะครับก็สวยงามนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆมาดูยางครับที่ผมบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับนี่ยาง ooteana นะครับสเปคเดิมๆเลยแล้วก็ดูปีนะครับปี 2021 นะครับผมสัปดาห์ที่ 48 ปี 2021 นะครับ โอเค นี่นะครับยาง โอเคนะครับผม ไฟหน้านะครับดูนะครับไม่โทรมนะครับไม่แตกลายงานะครับ แล้วคิ้วกันชนที่ผมไปเปลี่ยนมาเนี่ยเป็นคิ้วกันชนตัวนี้นะครับ คิ้วกันชนตัวนี้เนี่ยผมคาดว่ามีการเฉี่ยวชนมาตรงนี้นะครับไอ้จนคิ้วกันชนเดิมเนี่ย มันแตกแล้วเขาก็ซ่อมมาแล้วพอซ่อมมาเนี่ยมันเลยไม่เข้ารูปพอมันไม่เข้ารูปมันเลยไม่สวยใช้ไปปุ๊บมันก็หลุดง่ายผมก็เลยซื้อคิ้วกันชนตัวนี้มาใหม่นะครับแล้วก็ทำสีให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับไม่มีตำหนิใดๆนะครับผม คันนี้ก็มีเฉี่ยวชนเล็กน้อยตรงกันชนอะไรเงี้ยไม่มีหนักถึงตัวถังไม่มีโครงสร้างเสียหายแน่นอนนะครับ โอเคผมพาดูทั้งคันแล้วต่อมาเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับนะครับผม ตอนนี้ผมมาอยู่บนถนนแล้วนะครับผมจะออกตัวนะครับขับไปตามปกติมาดูนะครับการเปลี่ยนเกียร์ นะครับ เราก็เร่งไปตามปกติเกียร์1เปลี่ยนแล้ว เกียร์2เปลี่ยนแล้วนะตอนนี้เป็นเกียร์3แล้วนะครับผม ไปเรื่อยๆ นี่เกียร์4นะครับผม ทุกเกียร์นะเปลี่ยน smooth นะครับทีนี้ผมก็ถอนคันเร่งหน่อยนี่ก็เข้าเกียร์5เรียบร้อยนะครับ โอเค อัตราเร่งนะครับเครื่องยนต์เร่งได้ smooth ดีนะครับต่อเนื่องดี ยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องก็ ไม่สั่นนะครับผม ขับขี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ท้องถนนบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เดี๋ยวเราทดสอบกันนะครับว่าช่วงล่างเป็นไงนะครับ โอเคนะครับความเร็วเดินทางสมมติผมเดินทางด้วยความเร็วประมาณนี้นะครับ130อย่างเงี้ย เครื่องก็ทำงานไม่หนักนะรอบเครื่องอยู่ประมาณ 2,000 กว่ารอบเองนะครับนี่ความเร็วเดินทาง รถถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ ช่วงล่างคันนี้ firm สุดๆเลยนะเพราะว่าผมได้ซ่อมบำรุงช่วงล่างทุกอย่างเอาขึ้นห้อย ให้ช่างดูเลยทุกชิ้นว่าชิ้นไหนมีเสื่อมมีเสียก็ เป็นไปตามที่ผมรายงานนะว่าผมเปลี่ยนอะไรพวกบูทพวกปีกนกพวกอะไรนะครับตามที่ผมได้รายงานไปเมื่อต้นคลิปนะครับ โอเค ก็ท่านใดนะครับสนใจก็มาชมคันนี้นะครับมาทดลองขับได้รับรองไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวผมมาดูอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้กันนะครับเมื่อกี้ผมจับ trip reset trip นะครับแล้วผมก็เร่งเครื่องจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยที่คลิปถ่ายอยู่เนี่ย มันใช้น้ำมันไปทั้งสิ้นนะครับ100กิโลเมตรเนี่ยใช้ไป7ลิตรนะครับ7ลิตรต่อ100กิโลเมตร พอเราหารออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ14กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับโดยผมเร่งเครื่องเยอะนะครับเมื่อกี้เร่งตั้งแต่จุดหยุดนิ่งจนไปถึงความเร็ว130นะครับ อันนี้คือกินน้ำมันอยู่ที่14กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ถ้าหากเราขี่ทางไกลเนี่ยด้วยความเร็ว100นะครับเดินทางไกลไม่มีการเร่งหรือว่าเบรกบ่อยๆเนี่ยคันนี้ทำได้ถึง16กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ กลับรถนะครับแล้วก็จะขับกลับไปทางเดิมนะครับผม มาดูอัตราเร่งกันใหม่นะครับนี่เหยียบคันเร่งแบบหลังติดเบาะไปเลยนะครับดูนะครับ นี่ขึ้นเร็วมากๆเลยแป๊บเดียว80 100เลยนะครับผม โอเคอัตราเร่งถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,200 ซีซี 4 สูบนะครับอัตราสิ้นเปลืองดีมากๆวิ่งทางไกลดีอัตราเร่งดี ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว มันตอบโจทย์ทุกๆด้านนะครับ ใช้แล้วโอเคสุดๆเลยกับรถเบนซ์ดีเซลคันนี้ผมจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ